สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ใช้งานมาก็หนึ่งปีแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบตนะครับ นี่นะครับ รุ่นที่ซื้อมานะครับ ก็เป็นรุ่น สี่สิบแปด วี นะครับ แบตเตอรี่ก็ชาร์จมาเต็มนะครับ ถ้าชาร์จมาเต็มไฟจะขึ้นสี่ขีด ตรงแฮนด์ตรงนี้นะครับ แฮนด์ตรงนี้เอาของเครื่องน้ำมันมาใส่นะครับ ปกติแล้วนะครับ จะเป็นที่จับอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยสะดวกในการจับแบบนั้นนะครับ จับแล้วรู้สึกว่าเครื่องจะค่อนข้างหนักนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เร่งไม่ได้นะครับ จะเปิดแล้วเครื่องจะติดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ กด กดแบบนี้เครื่องทำงานนะครับ ถ้าจะล็อกคันเร่งนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ให้ดูใบมีดนะครับ นี่นะครับ ถ้าใช้เป็นใบวงเดือนแบบนี้นะครับ จะตัดค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ตัวนี้น่าจะ น่าจะสักประมาณ สี่สิบ ฟันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่ใบมีด ถ้าเป็นใบปังตอนะครับ ทรงปังตอหรือทรงมะละกอนะครับ ใส่ยาวขนาดไหนก็ได้นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ถ้าใบยาวก็อันตรายนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับ ผ่อนไม่ได้นะครับ จะเร่งอย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆจะใส่ใบยาวตัดนะครับ ก็ให้ตัดพื้นที่โล่งนะครับ ไม่มีพวกกิ่งไม้หรือเศษก้อนหินนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ใส่แค่ใบประมาณ สิบสี่ นิ้วก็พอนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ก็กำลังพอๆกับเครื่องน้ำมันนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนี้นะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งก็หกชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาในการชาร์จ หกชั่วโมงใช้งานก็ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ถ้าเป็นใบวงเดือนแบบนี้นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมทดสอบดูก็ได้ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ ถ้าตัดใบวงเดือนนะครับ แต่ถ้าใบมีด มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาก็จะลดลงด้วยนะครับ เพราะว่า เครื่องจะใช้กำลังเยอะนะครับ แต่ ค่าไฟนะครับ ค่าไฟในการชาร์จแต่ละครั้งนะครับ ประมาณ ผมลอง ผมลองเอาไปชาร์จกับไอ้ มิเตอร์นะครับ ไอ้มิเตอร์ไฟแบบนี้นะครับ เป็นมิเตอร์ใหม่นะครับ ไอ้เขาเรียกอะไรอะ หม้อไฟนะครับเนี่ยที่เป็น หม้อไฟ หม้อไฟที่อยู่ตามเสาแบบนี้นะครับ เป็นหม้อใหม่นะครับ แทบไม่กระดิกเลยนะครับ กระดิกนิดเดียวนะครับ คิดแล้วก็น่าจะสักประมาณสองบาทนะครับ ต่อการใช้งานหนึ่งครั้ง นี่นะครับ กระเป๋า กระเป๋าสะพายที่แถมมากับเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ราคาประมาณ หกพัน นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เสียบเปิดเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งก็มาเสียบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะกดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ถ้า เดี๋ยวแบตหล่นนะครับ ถ้าจะล็อกคันเร่งนะครับ นี่ ล็อกคันเร่งนะครับ แบบนี้ ถ้าจะคืนก็กดอีกครั้งนะครับ เครื่อง ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ คงต้องตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะดูคลิปตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่า ผมตัดต่อวิดีโอไม่ได้นะครับ รู้สึกว่า โทรศัพท์เครื่องจะช้านะครับ นี่นะครับ จะตัดแถวๆนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ เป็นหญ้า บางๆหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะตัดบริเวณนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ